สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้
แคล่วคล่อง ว่องไว มาให้ท่านได้เพลิดเพลินเจริญตา สมฉายา ลิงกระรอก มาแล้วจ้า ลิง ตัวเล็ก น่ารัก ปราดเปรียว ทะมัดทะแมง ใครๆก็อยากมาชม นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านมาชมได้ พฤติกรรมที่น่ารักของลิงกระรอกได้เลยค่ะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ